แม่รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ชายก็ประมาณสองขวบสามขวบอะจ้ะเพราะว่าเขาอะอยากเล่นของแต่ผู้หญิงอย่างเงี้ยก็แอบแอบเล่นกับเด็กข้างบ้านอะไปซื้อวิกมั่งซื้อรองเท้ามั่งเอามาซ่อนในตู้อย่างเงี้ยแม่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราปล่อยลูกเราไว้อย่างเงี้ยต่อไปเขาจะโกหกเรามากกว่านี้ไงแม่ก็เลยต้องปล่อยแบบเอาเอาตามไหลตามกับเขาไปอะค่ะช่วงนั้นน่ะมันยังไม่ได้เปิดโลกกว้างสำหรับกระเทยอะค่ะพ่อเขาไม่ชอบมีการพูดแบบถ้ามึงลองเป็นดูนะทำนองว่าจะเตะจะตบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพ่อเขาก็ต้องยอมรับอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นมาตลอดน่ะ
ชีวิตที่ได้เริ่มใหม่ พี่เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น mindset ความคิดหรือในเรื่องของการกระทำมันทำให้พี่ได้กรองชีวิตว่าคนที่อยู่กับเราณปัจจุบันนี้คือคนที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าย้อนกลับไปตอนเด็กอะฉันอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิดแต่สิ่งสำคัญที่สุดอะอะไรล่ะที่ทำให้ฉันได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวพอเราอยากจะเป็นผู้หญิงใช่ปะเราเริ่มอยากจะดูแลตัวเองเราเริ่มรักผู้ชายหลายๆคนเวลาเจอหน้าเราเนี่ยเออสวยแบบนี้แปลงเพศหรือยังมันเป็นคำถามในใจคิดในใจว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันอยากจะแปลงเพศ แล้ววันเนี้ยฉันก็ได้แปลงอ่ะมันแล้วมันเป็นศัลยกรรมเดียวที่ไม่สามารถกลับมาคืนแบบเดิมได้อ่ะฉันทำจมูกถ้าฉันอยากจะเลิกทำฉันก็กลับมาเหมือนเดิมได้ฉันทำหน้าอกฉันอยากจะเลิกทำฉันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แต่การแปลงเพศอ่ะมึงมันไม่ได้นะเว้ยคือมันเอาออกแล้วเอาออกเลยอ่ะคือเอาตรงๆว่าทุกคนตกใจเพราะทุกคนจะจำภาพลักษณ์เดิมของฉันในการโดยผู้ชาย มึงการโดยผู้ชายคือผู้ชายกินงูให้เราอะแล้วเราเอาตูดผู้ชายอะสมัยนั้นมันนานแล้วแต่ว่าภาพลักษณ์ตอนนี้เราสวยแล้วไงลูกเข้าใจปะทุกคนตกใจตกใจในสิ่งที่เรามีการเปลี่ยนแปลงแต่พี่ต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของพี่อะทุกคนอะมีทั้งสนับสนุนและตกใจเอาแม่พี่ก่อนเลยแม่พี่เนี่ยไม่อยากให้พี่แปลงเพศเลยเพราะอะไรรู้ปะเพราะพี่อะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงใช่ปะคนที่เป็นห่วงเรามากที่สุดก็คือแม่
เสียใจนะเพราะว่าแม่ปรึกแบบปรึกษาพวกเด็กๆอ่ะ คอยถามว่าเฮ้ยแปลงเพศแล้วมันจะเป็นยังไงมั่งอ่ะบางคนเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่กินยาควบคุมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สามารถเป็นบ้าได้แล้วแม่ก็กลัวเพราะว่าครอบครัวแม่ไม่มีใครอ่ะก็มีแม่มีน้องชายเขาก็น้องสาวถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปอ่ะตอนนั้นใครจะดูแลเขา จนสุดท้ายมาก็คือ แม่ก็ไปนอนคิดทบทวนนะเนาะมันเหมือนเขามีชีวิตเดียวอ่ะแม่ก็ไม่อยากกีดขวางละแต่นี้ก็เออมันเป็นความสุขของลูกอะเนาะอะไรที่เป็นความสุขทำไปเลยต่อไปนี้ลูกก็เลยบอก บอกตัวเองนะแต่ไม่เคยบอกลูกแอบ
แต่คนจะถามว่าพี่ทำเพื่อผู้ชายพี่ตัดออกไปเรื่องเพื่อผู้ชาย อาจจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เพื่อผู้ชายแต่อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะคือพี่อยากจะเป็นผู้หญิงล้อเล่น คือพี่ทำเพื่อตัวเองหมดเลยฉันต้องการให้ทุกคนเห็นความประสบความสำเร็จให้ทุกคนเห็นความสะพรั่งอีพวกผู้ชายที่มันเคยดูถูกฉันหรือมันเคยว่าฉันอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องกลับมาและที่สำคัญที่สุดอีผัวฉันที่มันเคยเลิกกับฉันไปเอากระเทยที่แปลงเพศแล้วอะไรแล้วที่มันคิดว่าดีกว่าฉันเนี่ยสุดท้ายฉันต้องดีกว่ามันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ฉันคิดดีแล้วฉันเลยตัดสินใจในการแปลงเพศครั้งนี้ การเลือกปฏิบัติของคนแล้วแบบว่าคำถามไม่เหมาะสมจากคนรอบข้างหรอการปฏิบัติตรงพี่ที่เคยเจอตั้งแต่เด็กพี่จะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งพี่ไปทำงานเด็กเสิร์ฟชงเหล้า ผู้ชายเนี่ย act อา smart dog มากบอกว่าไม่อยากให้กระเทยเนี่ยเสิร์ฟครั้งนั้นจะทำให้เป็นพี่อ่ะโดนไล่ออกจากงานนะเพราะพี่ด่าลูกค้าคืนกลับไปเพราะพี่รู้สึกว่าทำไมเราก็คนเหมือนกันทำไมจะต้องเลือกให้คนนู้นมาดูแลหรือใครมาดูแลพี่ก็เริ่มทำงานใหม่จนได้เป็นนาราเครปกระเทยนะแต่พอได้เป็นนาราเครปกระเทยเนี่ยถามการเลือกปฏิบัติมีไหมมึงมันมีนะฉันเนี่ยเคยคบกับคนคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ถามคำแรกฉันเลยว่าฉันแปลงเพศหรือยัง ฉันบอกว่าฉันยังไม่ได้แปลงเพศผู้ชายหายไปเลยเว้ยพอผู้ชายหายไปเลยฉันแค่รู้สึกว่าทำไมหรอมึง คือเราไม่ได้แปลงเพศอ่ะมึงก็เคคือไม่ได้อยากจะคุยกับฉันแล้วหรอฉันเคยโกหกผู้ชายครั้งหนึ่งฉันไปเที่ยวผับนี่แหละฉันบอกฉันแปลงเพศแล้วผู้ชายก็เริ่มอยากจะมีอะไรกับฉันคือมันถูกเลือกปฏิบัติจริงๆนะเว้ยมันมองเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งจริงนะมันไม่ได้สนใจนะว่าเราเป็นกระเทยหรือเป็นอะไรอ่ะมันจะดูดไซคอมันจะพยายามล้วงมาติ้วของเราอ่ะเลยทำให้รู้ว่าอ๋อมันแบ่งแยกจริงๆนะสำหรับการที่แปลงเพศแล้วไม่ได้แปลงเพศแล้วอะ และอีกอย่างนึงที่เคยเจอสำหรับเพื่อนรอบข้างนะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะมีของเป็นผู้หญิงใช่ปะผู้ชายจะเรียกถามผู้หญิงว่าอะไรเธอไปเที่ยวไหนกินข้าวยังนู่นนี่นั่นแต่พอมันเจอกระเทยครั้งแรกมันจะถามว่าเธอแปลงเพศหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอ้าวคำถามไม่น่าเกิดกับเราปะต่อให้แปลงเพศไม่แปลงเพศมึงดูผมกูสิผมกูก็ยาวเหมือนกันอะแต่ฉันไม่ใส่ใจนะเพราะฉันมีเงินสมัยก่อนฉันจะฟาดด้วยเงินสุดท้ายแล้วอะเมียมึงแต่ละคนก็ตามใครก็สู้เงินกูไม่ได้เพราะกูสร้างบ้านให้ผู้ชายมึงคิดดูดิขนาดเนี้ยแต่พี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่พอไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือไม่ได้มีชื่อเสียงที่ใหญ่กว่าเนี่ยจะโดนอย่างนี้เยอะมากตัวพี่เองอะเกิดมายังโชคดีที่ว่าพี่อะรู้เท่าทันคนแต่พี่ยังเชื่อว่ามีน้องๆหลายคนที่ถูกเลือกปฏิบัติหรือใช้คำพูดจาไม่ดีขนาดคำพูดคำจากับพี่ขนาดพี่เป็นอะไรแต่พี่ยังโดนพูดจาไม่ดีใส่เลยอะบางครั้งผู้ชายพูดกับเราเพราะคิดว่าเราตลกแต่จริงๆเราไม่ได้ตลกกับใครทุกคนนะพี่เป็นคนไม่ชอบผู้ชายพูดใสเหลืองถั่วดำและสมัยนั้นหนมนงหนมน้าหนมเฮียอะไรสัตว์นะคะพี่ก็รู้สึกว่าการปฏิบัติตนในสมัยเนี้ย ด้วยความที่ว่าโซเชียลมันแรงด้วยนะคนก็เลยไม่ค่อยกล้าแต่หลังจากนี้ใครที่โดนปฏิบัติตนที่ไม่ดีกับเพศสภาพของเราอยู่จงลุกขึ้นมาสู้แล้วก็จงอย่าให้ใครมาทำไม่ดีกับเราเพราะเราก็คือคนเหมือนกันอืมแค่นั้นแหละเรื่องง่ายๆ เทคนิคในการแปลงเพศของพี่ใช่ปะพี่เลือกในการต่อกราฟพี่เลยเลือกหมอกุลเดชเพราะว่าหมอกุลเดชเนี่ยคือเขาไม่ต้องแยกโมยังโมหลอนคิดภาพนะแท่งแก้วเท่าหลอดไฟแท่งเท่านี้ และแทงเข้าไปในแผลสดๆเราแล้วแทงเขาแบบมันเจ็บปะฉันทำได้แค่ครั้งสองครั้งแหละแต่ว่าการที่เราทำแบบต่อกราฟเนี่ยข้อดีของมันคือการว่ามันอาจจะรักษาตัวเร็วเพราะพี่ก็ต้องมีงานทำอีกหลายอย่างแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวมากไม่ต้องอะไรมากแต่ถ้าสมมติอย่างต่อลำไส้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีของอย่างหนึ่งคือว่าความลึกของผู้ชายถ้าวันหนึ่งเราเจอผู้ชายเก้านิ้วอะเราก็สามารถเข้าไปลึกสุดแล้วมันก็จะมีน้ำหล่อเลื่อนเหมือนผู้หญิงนึกออกปะอยากลองกันปะเข้าใจปะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็อยากจะบอกว่าคือถ้าเราดูแลไม่ดีมันสามารถติดเชื้อได้นึกออกปะแต่อย่างต่อกราฟเนี่ยเราไม่ต้องดูแลอะไรเยอะพี่ก็เชื่อว่าผู้ชายไทยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นน่ะเออถ้าเจอใหญ่ๆก็ให้มันเอาตูดเหมือนเดิมสิเพราะมีสองรูนึกออกปะพี่ก็เลยรู้สึกว่าการที่เลือกต่อกราฟมันอาจจะเหมาะกับพี่แต่ไม่ได้เหมือนกับทุกคนนะอันนี้ก็ต้องลองศึกษาดูว่าอยากจะเลือกต่อกราฟหรือต่อลำไส้ให้ใช้ความตัดสินใจของตัวเองว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะแบบไหนอืม ตอนนี้ร่างกายฉันนั้นเหมือนคนที่ทำอะไรชาไปหมด เพลียเหนื่อยแล้วมึงคือนอนอะมันต้องนอนอยู่ท่านี้ท่าเดียว ฉันปวดหลังมากฉันปวดหลังมากที่สุดคือเราจะรู้ว่าก่อนที่เราจะได้ผ่าตัดมันตื่นเต้นนะเว้ยเพราะว่ามันอะเป็นการที่เราอะผ่าตัดใหญ่หมอถามย้ำกับเราสามทีว่ายังตัดสินใจอยู่ใช่ไหม ฉันก็ตัดสินใจค่ะหมอจนเราก็ได้ดมสายออกซิเจน เขาบอกให้เราดมเข้าดมออกประมาณ สิบห้าวินาที เขาเบอร์ หมอก็บอกว่าเริ่มจะฉีดยาแล้วนะคะฉีดยาเป็นเหมือนยานอนหลับพอฉีดเข้าไปปุ๊บฉันก็เบลอฉันก็นึกถึงแม่ฉันนึกถึง องค์พระพิฆเนศนึกถึงหลวงพ่อโต ฉันก็หลับไป ตื่นมาอีกทีหนึ่งก็อยู่ในห้องนี้แล้วกับความหน่วงที่อยู่ตรงกลาง ท่าที่เราไม่มีอวัยวะเพศผู้ชายแล้ว เราเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว นะตอนนี้ก็คือภาวนาขอให้มันหายเจ็บไวๆหายปวดไวๆ ทรมานมากมันเยี่ยวไม่สุดมันทำอะไรไม่สุดเลยอ่ะการดูแลพี่ก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าเราฉี่เราก็จะยืนจะนั่งเยี่ยวปกติ แต่นี่เราฉี่ทุกครั้งแล้วก็ต้องล้างทุกครั้ง แล้วต้องพก กระดาษเช็ดชู่ตลอดเราต้องมีผ้าอนามัยที่ต้องใส่ผู้หญิง ผ้าอนามัยใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อบางทีมันจะมีน้ำมีอะไร หลั่งออกมาเผื่อมันจะแบบว่ามีกลิ่นมีอะไรเงี้ยเราก็ต้องรักษามันให้ดีแล้วฉันจะเป็นเมนปะวะ ฉันกลัวฉันเป็นเมนน่ะเราเล่นมันเป็นเมนไม่ได้นะเพราะเราไม่มีมดลูกเนาะก็ได้ดูสิว่าหลังจากนี้พี่นาราจะมีผัวไหม เพราะว่า อย่าลืมว่าเราเป็นเหมือนผู้หญิงทุกอย่างแล้วเราไม่มีคำคำข้อครหาแล้วจะมีแค่คำเดียวว่าผู้ชายบอกว่าอยากมีลูก ถ้าอยากมีลูกก็คบกับผู้หญิงแท้ไปได้เลย แต่ตอนนี้ฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่แค่มีลูกให้คุณไม่ได้มีแค่อย่างเดียวคือความสุขที่จะมอบให้แค่นั้นเอง การแปลงเพศถ้าคนยังลังเลอยู่ ก็ไม่ผิด ลองคิดให้เยอะเพราะเป็นศัลยกรรมเดียวที่ไม่สามารถเอากลับมาคืนได้ พร้อมแล้วก็ทำไม่พร้อมก็ไม่ทำในเรื่องของปัจจัยก็หลักแสน ไม่ใช่ว่าทำแล้วมีปัญหาเดือดร้อนเงินอีกไม่ใช่วันที่พร้อมจริงๆเราค่อยทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่แปลงเพศ ทุกอย่างเลยเมื่อพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทำเมื่อนั้นเออยังไม่ได้ของตัวเองเลยอีกสามวันอ่ะ ฉันกลัวมันใหญ่เกิน ถามผู้ชายหน่อยผู้ชายชอบของใหญ่ปะ มันต้องเป็นอุ้มๆเท่านี้เนาะ ฉันกลัวเป็นมาเท่านี้แล้วผู้ชายไม่ชอบอะ มึงแล้วผู้ชายมันจะกล้าเลียของเราปะวะ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เรื่องนะอันนี้คือฉันก็ยังพยายามคิดอยู่ในใจว่า มันคือมันคือสิ่งหนังไข่นะเว้ยที่เขาไม่ได้ตัดออกมันคือการที่เอาหนังไข่ของเราเนี่ยมาประกบประกบ แต่ผู้ชายมันไม่รู้หรอกมันซื่อมันเงียบมันก็เอาหมดแหละมันก็ลงไปเลียหมดแหละแต่ห้ามมีกินเด็ดขาดกินยาก่อน อืม นี่ก็คือการเดินของฉันครั้งแรกนะ เพศกำเนิดเหรอ สิ่งที่เราเกิดมาแล้วมัน มันเลือกไม่ได้อะเนาะ มันเลือกไม่ได้ว่าเราจะได้เกิดมาเป็นเพศอะไรพี่รู้สึกว่าคนเราเกิดมาเป็นแบบไหนแล้วอะก็ควรยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นอย่าบังคับในใจเขาแบบ ถ้าใจเขาอยากเป็นผู้หญิงใจเขาอยากเป็นผู้ชายก็ปล่อยเขาไป เลือกที่จะสนับสนุนเขาดีกว่าดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งปิดกั้นหรือมานั่งบังคับให้เขาเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นดีกว่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครปนี้นะคะนาราตั้งชื่อเมนูว่าสายรุ้งข้ามน้ำนาราข้ามเพศค่ะ เมนูนี้ค่ะได้แรงบันดาลใจนะคะ จากการเริ่มใหม่นะคะ เครปนะคะจะเป็นแบบว่าสีสันเหมือนความหลากหลายของนาราเครปกระเทยค่ะ และตัวฝอยทองนะคะหมายถึงความมั่งมีเงินทองที่นาจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ และตัวเยลลี่นะคะหมายถึงความที่อุดมสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็เม็ดเรนโบว์นะคะหมายถึงการที่นาราเนี่ยได้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว มีความหลากหลาย มีความเป็นสิ่งที่เราผ่านมันมาให้ได้ และสุดท้ายที่รักจ๋าอยากจะบอกเลยว่าคืออะไรรู้ไหมคะ ตัวแยมค่ะ แยมนะคะเปรียบเสมือนน้ำตานาราที่เสียไปค่ะ และหลังจากนี้นาราจะไม่มีน้ำตาแล้วค่ะ เลยเป็นนี่เลยค่ะที่รักจ๋าใส่รุ้งข้ามน้ำนาราข้ามเพศค่ะ สวยฉันเธอดูสิ และเป็นการเปิดซิงนะมันไม่ใช่ว่าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมาเอาไม่ใช่นะฉันสวยฉันเป็นนาราเครปกะเทยต้องได้หมื่นห้าซึ่งผู้ชายที่มาก็มีแต่คนอยากจะเปิดซิงพี่แต่พี่อ่ะไม่ให้เว้ยแกเพราะว่าหรือว่าพี่รู้สึกว่าคนเรามีเป้าหมายแล้วอ่ะเราต้องตั้งเป้าหมายไว้แต่ว่าสิ่งที่เคยพี่เจอพี่คือแบบเอานิ้วเล่นน่ะ แล้วพี่ลองโดนใช้ลิ้นนะคือพี่ลอยแบบ มันเสียวกว่าการที่เราช่วยตัวเองในตอนเป็นผู้ชายอ่ะแต่ว่าการเปิดซิงตอนนี้ยังไม่มีซึ่งใครเห็นคลิปนี้จับจองได้จ้ะแต่ถ้าหล่อจริงก็เหลือที่เก้าบาทอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นเลขมงคลพี่รู้สึกว่าเอ้ยหมื่นห้าบางทีคนอาจจะคิดว่าแพงไปพี่ก็เลยเอองั้นเดี๋ยวเหลือแค่เก้าบาทแล้วพอจบอืมจะได้เปิดซิงใช้งานสักทีเดี๋ยวตัน คืออยากจะบอกว่าหลังจากการแปลงเพศเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการดูแลตัวเองในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยคือสำคัญมากพี่ก็ไปตรวจฮอร์โมนมาว่าพี่ต้องใช้ อาหารเสริมอะไรบ้างก็อันหลักๆก็มีวิตามินแล้วก็ในเรื่องของโปรตีนแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนที่ต้อง เป็นตัวช่วยเสริมขึ้นไปด้วยสองในการรักษาในเรื่องของกลิ่นเราเนี่ยก็คือจะต้องรักษาในเรื่องของกลิ่นคือโดยที่ว่าพี่จะต้องล้างทำความสะอาดจากแรกๆที่ทำมาเนี่ยสี่เวลาตอนนั้นพี่แค่เช้าเย็นละแล้วก็การใส่ผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการใส่ผ้าอนามัยก็คือสำคัญเหมือนกันนะบางทีใส่เป็นปีกมันก็รัดไปอะไรอย่างเงี้ยใส่เล็กไปก็อึดอัดในเรื่องของที่แบบพี่ต้องใส่แบบเป็นสูตรเย็นเพื่อให้มันมีกลิ่นที่หอมเพราะเราพี่เป็นคนที่แบบว่าในเรื่องกลิ่นอ่ะสำคัญมากแล้วก็ในเรื่องของการส่วนล้าง ทุกอย่างแล้วคนจะถามในเรื่องของการแยงโมคืออยากจะบอกว่าคลินิกของพี่เนี่ยที่พี่ทำโรงพยาบาลเนี่ยหมอกุลเดชเนี่ยเขาเป็นแบบว่าต้องแยงโมแต่พี่อาจจะแยงในช่วงแรกช่วงนี้พี่ก็เออเริ่มแยงเริ่มอะไรแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าให้มันสนิทหนึ่งก็คือแยงแค่เดือนเดียวตั้งแต่ว่าแยงแค่เดือนเดียวแล้วก็ไม่ต้องแยงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รักษาในเรื่องของ ตรงข้างแครมให้มีความขาวให้มีความที่แบบดูน่าใช้ทนุถนอมอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของขนอะไรเงี้ยก็พยายามเลเซอร์บ่อยๆแต่ก็ไม่ได้โกนโลนมากอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าให้ดูเป็นแบบมิติที่น่ารักและสะอาดและสวยแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเราก็ต้องพยายามปรับอารมณ์อะไรหลายๆอย่างเพราะว่าตอนนี้พี่ทำมาก็มีอารมณ์สวิงร้องไห้บ้างเสียใจบ้างอยู่ดีเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีก็อารมณ์โมโหคิดเยอะคิดแยะมากมายเราต้องปรับตรงนี้ให้ได้จ้ะ อืมเอาตรงๆป่ะในเรื่องของการที่เราต้องแปลงเพศมาแล้วยังต้องใช้คำนำหน้าว่านายอยู่หรือว่าเด็กชายหรืออะไรก็ตามเนี่ยสำหรับตัวพี่นะพี่รู้สึกพี่มองเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยมันคือในเรื่องของการที่อยู่ในความพึงพอใจของคน ซึ่งตรงเนี้ยพี่ว่ารู้สึกว่าหน่วยรัฐบาลเนี่ยหรือว่าคนส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรที่จะต้องให้ความเข้าใจ ว่าสิ่งที่เราอยากเป็นเราอยากเป็นแบบไหน และเราก็ควรจะมีกฎหมายรองรับในเพศของเราด้วยอย่างเช่นในการมีการเปลี่ยนคำนำหน้าถ้าคุณเปลี่ยนแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถเปลี่ยนกลับมาได้นะ เพราะพี่ไม่อยากให้คนได้มองว่าสาวประเภทสองมีหลายความคิดหรือมีหลายใจเพราะอย่างเช่นวันนี้อยากจะเปลี่ยนหญิงมาเปลี่ยนชายเปลี่ยนหญิงเป็นชายไม่ได้พี่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ลองเปลี่ยนสัก ครั้งหนึ่งแต่ก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยให้ทุกคนตัดสินใจดีๆเพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่สามารถนำกลับมาได้เพราะกายที่ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันกลายดูเป็นเล่นมันดูไม่จริงจังเพราะทุกวันนี้ทุกคนออกมาต่อต้านเพื่อมีความจริงจังให้ทุกคนเห็นถึงความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าความพึงพอใจของใครที่อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนได้เลยแต่สำหรับตัวพี่ในการแปลงเพศมาแล้วเนี่ยพี่รู้สึกพี่ก็ยังอยากจะเป็นพี่อยากเป็นกระเทยเนี่ยพี่อยากเป็นกระเทยอยากเป็นกระเทยสวยอยากเป็นกระเทยที่มีความคิดความสามารถในความเก่งของพี่เนี่ยพี่ภูมิใจในการที่เป็นกระเทยนะสำหรับพี่พี่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยน คำนำหน้าแต่พี่ก็เชื่อว่ายังมีหลายคนที่อยากจะเปลี่ยนและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจเขาเข้าใจเรามันคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ สำหรับพี่รู้สึกว่าความที่เราจะวัดกันที่จะเป็นผู้หญิงเลยนะไม่จำเป็นต้องแปลงเพศก่อนหรอกสิ่งที่จะวัดค่าในความเป็นผู้หญิงมากที่สุดนั่นคือจิตใจถ้าจิตใจของเราเนี่ยมันรู้แล้วว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็คือผู้หญิงไม่จำเป็นต้องไม่บอกใครหรือทำเพื่อใครให้รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงไม่แค่ใจเรารู้ตัวเรารู้แค่นั้นก็คือประสบความสำเร็จวัดอยู่ที่ใจของเราเองแค่นั้นแหละ ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าสิ่งที่นาราเนี่ยผ่านมาอยู่อยู่จุดตรงนี้ได้นะคะทำให้นาราได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณนะคะนี่ค่ะ ฟีโรเน่นะคะฟีโรเน่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะที่จะปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ช่วยในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะขอบคุณพี่นันนิสามณีนะคะแล้วก็บริษัทฟีโรเน่นะคะที่มอบโอกาสนี้ให้กับน้องนาราเค้กว่าเทยให้น้องนาราเค้กว่าเทยนะคะทำในสิ่งที่ตนเองอยากทำและสุดท้ายนะคะขอขอบคุณพี่มิกเฉลิมศรีพี่นุ่นแบนปุยนุ่นนะคะและพี่ออปชั่นวัยรุ่นบางแสนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับนาราและมอบเงินสดในการแปลงเพศครั้งนี้ให้กับนาราสิ่งสำคัญที่สุดที่นาราจะผ่านไปได้ก็ขอขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนาราขอขอบคุณแม่ที่ทำให้นาราเนี่ยได้เกิดมาได้มีความสุขขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับนาราขอขอบคุณทุกแรงใจที่มีมอบให้กับนาราค่ะและขอขอบคุณนะคะสำหรับฟิโลเน่นะคะฟิโลเน่รามุนแน่ยังไงนะทุกคนจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับฟิโลเน่ค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับเด็กชายอนิวัฒน์ที่ดูอยู่ย้อนกลับไปได้นะสิ่งที่พี่อยากจะบอกคือรู้ปะ มึงโคตรเก่งเลยอะ สิ่งที่มึงเจอมามันหนักหน่วง ตั้งแต่เด็กจนโต แค่อายุยี่สิบหกมันไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่มึงทำได้มึงผ่านมาได้มึงยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตเลยอะ สิ่งที่เธอทำได้มากที่สุดนั่นคือใจเธอมันสู้ ไม่ว่าจะเจออะไรมาผ่านอะไรมา มึงแม่งมึงโคตรสู้อะแล้วมายืนอยู่จุดนี้ได้อะ จุดนี้ที่เราอยู่บางครั้งบางคนอาจจะมาไม่ได้บางคนอาจจะอยู่ตั้งแต่ตอนติดคุกไปแล้ว แต่หล่อนสามารถเดินผ่านมันมาให้ได้แล้วประสบความสำเร็จจากคนที่ไม่สวยกลายเป็นคนสวยกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งจากคนที่อ้วนกลายมาผอมจากคนที่ไม่เคยมีมาหมดหมดแล้วก็อาจจะกลับมามีอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสู้ต่อไปอย่าท้อเชื่อว่าสักวันหนึ่งเธอจะประสบความสำเร็จและฉันจะรอเธออยู่นะจ๊ะ